สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าย้อนกลับเข้ามาดูที่ดินแปลงเล็กบ้านสวนคลอง14 อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้จอมมาอยู่ที่แปลงด้านในค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นบ้านสวนคลอง14 แต่ว่าอยู่โซนด้านในของเราโซนนี้เราเรียกว่าโซน P ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมยืนอยู่ที่โซน P3 ค่ะคุณลูกค้า แปลง P3 นี้มีขนาด 105 ตารางวา ตอนนี้ต้องเรียกว่าราคาถูกมาก เราเสนอขายอยู่ที่ 6,500 บาทต่อตารางวานะคะ ราคา 1 แปลงก็ประมาณ 600,000 นิดๆเนาะคุณลูกค้าเนาะ ที่ดินตรงนี้อยู่พิกัดบ้านสวนคลอง14 รังสิตนครนายกเป็นโซนในโซน P ของเราค่ะคุณลูกค้า ดีงามมากที่ดินแปลงนี้ค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะ ด้านในที่ดินเราถมแล้วถมสูงกว่าถนนค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลงดินถมแล้วแน่นแล้วถมสูงกว่าถนน จอมพาคุณลูกค้าดูถนนฝั่งนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าของแปลงที่ดินเป็นถนนซึ่งเป็นทางสาธารณะนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ไฟฟ้าประปาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเลยที่ดินถมแล้วถมสูงแล้ว ที่ดินแปลงนี้มีขนาด 105 ตารางวา ตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 6,500 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้ คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินแปลงไม่ใหญ่มาก แล้วก็ราคาเบาๆ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก จอมแนะนำที่ดินแปลงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลง P3 เนาะขนาด 105 ตารางวา ราคาเสนออยู่ที่ 6,500 บาทต่อตารางวา พิกัดบ้านสวนคลอง14 รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินเอาไว้ปลูกบ้านนะคะ คุณลูกค้าเอาไว้ทำบ้านสวน หรือแม้ว่าคุณลูกค้าหาที่ดินเพื่อที่จะทำโกดังตัวนี้ก็สามารถทำได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14 รังสิตนครนายกโซน P ของเราเป็นแปลง P3 105 ตารางวา ราคา 6,500 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้า พิกัดอยู่ที่กม 35 ฝั่งขาออกเส้นรังสิตนครนายก ทางเข้าของที่แปลงนี้อยู่ตรงข้างๆร้านกาแฟบิตเตอร์สวีทค่ะคุณลูกค้าค่ะ เส้นรังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะที่ดินแปลงนี้ต้องเรียกว่าดีงามมาก ท่านไหนที่ซื้อไว้นะคะคุณลูกค้าซื้อเก็บไว้ก่อนเอาไว้ปลูกบ้าน แล้วก็ที่ดินตรงนี้ถมแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลยค่ะคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ เรียกว่ามีเพื่อนบ้านแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงข้ามกันก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่เนาะ คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเข้ามาค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ